สวัสดีครับผมก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมตัวนี้เป็นชาโรเล่นะฮะตัวนี้เป็นลูกสาวแรปเตอร์นะฮะ เป็นลูกสาวแรปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวแรปเตอร์นะครับ เลือด แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะล้วนกำเนิดนะครับ ตัวนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะ ลูกค้าเก่านะครับวิ่งมาชมตัวจริงนะฮะซื้อไปเลี้ยงที่สุรินทร์นะฮะ นี่ครับตัวนี้เป็นลูกแรปเตอร์นะครับ แม่เลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็อายุหกเดือนนะฮะ ตอนนี้อายุหกเดือนนะครับ ก็ เดี๋ยวไปชมอีกตัวนะฮะลูกค้าตกลงไว้สองตัวอีกตัวเป็นบิสมาสเตอร์นะครับ ตัวนี้หกเดือนแล้วนะครับสวยๆเลยนะฮะดูนะฮะแข้งขาดีนะครับ แข้งขาดีนะครับ เลือด แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีสายเลือดแบงกัสด้วยนะฮะ มีสายเลือดแบงกัสด้วยนะครับ เพิ่งหย่านมมานะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูบิสมาสเตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นลูกแรปเตอร์นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้เป็นบิสมาสเตอร์นะฮะเป็นลูก ซี วาย นะครับ นี่ครับตัวนี้อายุห้าเดือนนะฮะอายุห้าเดือนนะครับอายุห้าเดือนทรงยาวๆเลยนะฮะเป็นบิสมาสเตอร์สีสวยนะครับ ก็ ลูกค้านะครับวิ่งมาดูตัวจริงนะฮะซื้อไปเลี้ยงที่สุรินทร์นะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางวันนี้นะฮะเดี๋ยวตอนรถมารับแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็อายุห้าเดือนนะฮะ ตัวนี้ห้าเดือนนะครับ เป็น Beastmaster Beastmaster นะครับ ซี วาย นะครับ Beastmaster ซี วาย นะครับ ก็สองตัวนี้นะครับก็ ขอบคุณนะฮะลูกค้า ลูกค้าเก่าด้วยนะครับวิ่งมาชมตัวจริงไปนะครับ ก็ขอบคุณ อันนี้ก็จะร้องหน่อยนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะฮะก็ นึกถึงวัวเอ่ออยากจะเลี้ยงวัวให้นึกถึงเรานะครับเราจะมีวัวสายพันธุ์ดีๆนะครับเลี้ยงก็เลี้ยงดีๆไปเลยนะครับเวลาขายก็จะได้ราคานะครับ ก็ตัวที่นอนอยู่ก็เป็น Beastmaster นะฮะนี่ก็ห้าเดือนเหมือนกันตัวนี้เป็นลูก Solution นะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกอีกอีก อีกรอบหนึ่งแล้วกันเพราะว่า ตัวนี้ก็ ก็ขายแล้วนะครับตัวนี้ไปชัยภูมินะฮะรุ่นนี้ก็อยู่ที่ราวๆ รุ่นนี้อยู่ที่ราวห้าหมื่นกว่าบาทนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความสวยนะครับ นี่ครับตัวนั้นก็ตกลงไปแล้วแต่ตัวนี้ไปสุรินทร์นะฮะกับ ลูกสาวแรปเตอร์เมื่อกี้นี้นะครับ โอเคครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะเดี๋ยวรอรถมารับอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนวัวขึ้นรถ โอเคครับ นี่ครับรถมารับวัวแล้วนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้คือตัวแรกครับ Beastmaster นะครับ Beastmaster ขึ้นตัวแรกนะครับ อ่า อ่า ขึ้นรถไปตัวแรกแล้วนะฮะตัวนี้ Beastmaster นะครับ ขึ้นตัวแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวฮะ ตัวนี้เป็นลูกแรปเตอร์นะครับ นี่ครับ ลูกสาวแรปเตอร์นะฮะตัวนี้ รถมารับแล้ว ไปขึ้นรถไป อ่าขึ้นรถเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อย นะครับ ไปทางสุรินทร์รอรับได้เลยนะครับลูกค้าเก่านะครับ นะครับออกเดินทางแล้วนะครับ ออกเดินทางแล้วครับผม ไปทางรอรับได้เลยครับ ไปแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องยาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ ไปแล้วครับ วี พี ไปเลยครับผมขอบคุณมากครับ
เฮ้เนาะ เนาะ